มินินสิงโต สิงโตดิ สิงโต โอ้ย ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ นี่ สิงโตนะ นี่คือ YoYo Safari Adventure นะครับ โอ้โห อุ้ยช้าง ช้าง ไม่ใช่ช้าง
มินิน ฟินเฟอร์
นี่รถไฟรางที่ YoYoland นะ ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับ นี่เลย ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนะ แบบนี้เลยนะ นี่ โอ้ รถไฟนี่หัวจักรแบบโบราณนะ นี่แบบนั่งชิลๆนะครับ โอ้โห ดู นี่ เดี๋ยวมินินจะนั่งให้ดูนะครับ ว่าเขาไปตรงไหนบ้าง อ่า ตามมินินแล้ว ไปไหน ไปไหน ไปตู้ไหน ตู้ไหน เฮ้ย ไม่ได้ นั่น อันนั้นที่คนขับเขา เออ นี่นั่งนี้นะ อ่ายก ยกนี้ขึ้นก่อนนะครับ อ่า เปิดเข้ามาเลย อ่า เข้าไปนั่งเลย
Okay.
นี่ออกแล้ว ออกแล้ว นี่มินินเป็นไง นั่งรถไฟครั้งแรกนะเนี่ย โอ้โห นี่เพื่อนๆนี่ ตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์ที่ YoYoland นะครับ ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารถไฟเนี่ยเขาจะพาเราไปที่ไหนบ้างนะ โหมินินดูนี่กำแพงเนี่ยสวยมากเลย โอ้ดู สวยมากสวยมาก นี่นะสีสันของกำแพงนะครับ รถไฟก็วิ่งช้าๆนะครับ เก็บบรรยากาศนะ นี่เมื่อกี้ไม่ได้เล่นตรงนี้ใช่ปะ บ่อบอลใช่ไหม อ้าวโอ้ นี่เพื่อนๆได้ยินเปล่ากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะนึกว่ารถขายไอติมใช่ไหม ฮะรถขายไอติมหรือเปล่าโอ้โหดู สนุกสนาน นี่ข้างบนเป็นเขาวงกตไม่ได้เนี่ยใช่ไหมที่เป็นมาไต่เมื่อกี้เขาวงกต โอ้ มินินสิงโตสิงโตดิสิงโต โอ้ยยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่โอ้สิงโต นี่ โอ้ นี่ตรงนี้เป็นโซนไดโนเสาร์นะครับ เนี่ยบรรยากาศชิลๆนะนั่งรถไฟนะเนี่ย
Okay.
นี่บรรยากาศบนรางรถไฟ ที่ YoYoland ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับ โอ้ โหนี่เป็นแบบ ขี่ม้า อินเดียแดงนะนี่เป็นม้าอินเดียแดงนะครับเดี๋ยวต้องมาขี่หน่อยแล้ว นี่ฮะบรรยากาศ ตรงรางรถไฟนะครับ โอ้นี่เรือไวกิ้งไม่ได้นี่เรือไวกิ้งนี่โอ้โหดู หมุนกันโอ้โหสนุกสนานนะ เข้าอุโมงค์แล้ว โอ้นี่ bye bye แล้ว bye bye เพื่อนเรา โอ้นี่เข้าอุโมงค์แล้วครับ ว้า โอ้นี่มีใครอะมินินเนี่ย โอ้ นี่พี่โยโย่หรือเปล่านี่ โอ้นี่อุโมงค์ dance มินินบอกอุโมงค์ dance นะครับโอ้นี่เป็นไฟเลย โอ้ โอ้ดูดูดูสนุกโอ้โหเต้นเต้นสนุกสนานโอ้โห โอ้ยนี่มียีราฟด้วยยีราฟ dance โอ้ย นี่เต่าตัวน้อยโอ้ยนี่ฮิปโป วู้ นี่อะไรนี่ใครนี่ใคร ละมั่งหรือเปล่าฮะตัวอะไรอ่ะหนูนี่ฮิปโปหนึ่งตัวนะ นี่ละมั่งเหรออุ้ยนี่ใครไม่ได้นี่ คอกกระไดนั่นเอง โอ้ย นี่มาถึงอุโมงค์อีกโซนหนึ่งครับเป็นอุโมงค์แอฟริกานะนี่ไม่ได้ม้าลาย อุม้าลายเยอะมาก โอ้ โอ้ยสิงโตนี่สิงโต สิงโตยิ้มให้แล้ว โอ้ยยีราฟยีราฟ นี่สิงโตนะนี่คือ YoYo Safari Adventure นะครับโอ้ โอ้ยช้างช้างไม่ใช่ช้าง อุ้ย ไหนโอ้นี่ฟลามิงโก้นะ โอ้ นี่นะอุโมงค์ adventure นะครับไหนยีราฟไหน อ๋อนี่มียีราฟแอบหลังพุ่มไม้หนึ่งตัวนี่ นี่เพื่อนๆนี่ โอ้ นี่ โอ้นี่อ่ะพี่โยโย่เหรอใช่ไหม ว้า เอ้พี่โยโย่บอกขอบคุณมากนะครับที่มาเล่นนะนี่ ครบหนึ่งรอบนะ นี่เราก็มาลงที่สถานีรถไฟที่เดิมนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองมาเล่นได้นะ ฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะครับ วันนี้มินินขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.